คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้กระผมจะมารีวิวการหารายได้เสริมง่ายๆในโทรศัพท์มือถือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาที่จะส่งเสริมในด้านไม่ดีแต่อย่างใดหากดูแลวชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทวดหลานเหลนหลนกันทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับเราอยู่กันในวันพฤหัสบดีนะครับผมเราก็จะอยู่กับรายการหาเงินใช้กัน EP ที่ 2ซึ่งรายการนี้นะครับเราก็จะตามชื่อของรายการเลย นั่นก็คือหาเงินใช้กันนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปหาเงินใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นหาเงินออนไลน์ หรือจะหาเงินแบบไหนก็ตามนะครับ ที่ผมก็จะมาแนะนำและที่สำคัญนะครับแอปหรือเว็บอะไรก็แล้วแต่ที่ผมนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับจะไม่มีการลงทุนแล้วก็จะไม่มีอันตรายใดๆเพราะผมเองนั้นรีวิวและได้ศึกษาอย่างแน่นอนแล้วนะครับว่ามันเล่นได้แล้วก็ได้เงินจริงนะครับและนอกจากการมารีวิวแอปพลิเคชันหรือเว็บต่างๆที่มาหาเงินแล้วนะครับผมในทุกๆคลิปเนี่ยเรานะครับจะมีการแจกอั่งเปาให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนคนดูที่น่ารักของผมทุกๆคนเลยนะครับผมเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในวันนี้แอปพลิเคชันเนี้ยมันคือแอปพลิเคชันอะไรและที่สำคัญบอกเลยนะ มันน่าจะแบบถูกใจหลายๆคนมากเลยนะครับแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับเอาล่ะพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยปิ้วปิ้วปิ้ว เอาเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันนี้กันดีกว่าว่ามันคือแอปพลิเคชันอะไรแต่บอกเลยนะ ผมว่ามันต้องถูกใจหลายๆท่านอย่างแน่นอนแอปพลิเคชันนี้นะครับมีให้ดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะส่วนใน App Store เนี่ยผมยังหาไม่เจอนะเอาละครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ Play Store กันเลยดีกว่านะครับว่าแอปพลิเคชันนี้น่าเชื่อถืออย่างไร มียอดดาวน์โหลดเท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าแอปนี้มันดีจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาที่ค้นหาแอปเลย แล้วเรา search ตรงนี้ครับ novelah นะครับ Novelah นะครับไปที่ Play Store นะครับแอปพลิเคชันแรกนี่เลยท่านผู้ชม อ่านนวนิยายเพื่อที่จะได้รับเงินนี่นะครับกดเข้าไปเลยนี่นะครับโอเคนะครับผมดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ novelah นะครับอ่านนวนิยายที่จะได้รับเงินสดนะครับท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมเอ่ยว่าจะเป็นพวกแอปอ่านข่าว บางคนอาจจะไม่ชอบอ่านข่าวแต่อันนี้ครับออกมาใหม่ท่านผู้ชม เราพูดกันง่ายๆเลยนะครับเป็นการอ่านนิยายเว้ยท่านผู้ชมครับเป็นการอ่านนิยายแล้วได้เงินนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันตัวนี้ก่อนว่า แอปพลิเคชันนี้เขามีรีวิวอะไรยังไงนะครับเลื่อนลงมาท่านผู้ชมนี่จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นแอปพลิเคชันใหม่เลยนะครับแล้วท่านผู้ชมดูครับยอดดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ที่1ล้านดาวน์โหลดแล้วนะมันรวดเร็วมากๆเลยนะครับกับยอดดาวน์โหลดนะแล้วก็รีวิวเนี่ย 4.5 ดาว ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ 4.5 ดาวนะครับ 9,000 รีวิวนะครับผม แล้วก็อยู่อันดับที่ 7 นะครับ เป็นแอปฟรียอดนิยมในหมวดหนังสือด้วยนะครับผม ดูรีวิวนี่แอปนี้ดีมากๆเลยค่ะ ได้จริงนะครับผมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ดูรีวิวนะครับ แอปนี้ดีมากๆเลยนะครับประมาณนี้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าตัวแอปพลิเคชันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ซึ่งหน้าตาของแอปพลิเคชันเข้ามาเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าสมมุติว่าไม่บอกว่าแอปนี้มันเป็นแอปหาเงินนะท่านผู้ชมผมจะมองว่ามันเป็นแอปอ่านนิยายอย่างหนึ่งเลยนะครับซึ่งจะบอกก่อนว่าแอปอ่านนิยายเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายเนาะซึ่งบางแอปพลิเคชันเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเงินเข้าไปอ่านนะครับแต่แอปพลิเคชันนี้เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวในการอ่านนิยายและที่สำคัญเราได้เงินจากการอ่านนิยายและที่สำคัญอีกอย่างนึงนะครับท่านผู้ชมขอพูดนิดนึงนะแอปพลิเคชันนี้เขารับสมัครคนเขียนนิยายด้วย ใครที่อยากจะมาเขียนนิยายแบบเป็นเรื่องๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเขาได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูรายละเอียดให้นะโอเคเราเข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้วนะครับจะมีอยู่4เมนูหลักๆนะครับด้านล่างท่านผู้ชม จะมีเมืองแห่งหนังสือนะครับแล้วก็มีคำเชิญโปรดทราบแล้วก็ของฉันใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่เข้าไปที่ของฉันก่อนนะครับอันเมนูที่ 4 ด้านขวาล่างสุดเลยเพื่อมาหน้านี้ครับเราจำเป็นจะต้องเข้าสู่ระบบก่อนครับท่านผู้ชมก็คือการสมัคร ID อะไรแบบนี้นะครับวิธีการก็คือนี่เลยนะครับเข้าสู่ระบบเพื่อรับคะแนนเราก็กดเข้าสู่ระบบทันทีปุ๊บทีนี้นะครับเขาจะมีให้ล็อกอินอยู่ 2 แบบนะครับก็คือด้วย Facebook หรือว่าจะเป็นแบบ Google Plus หรือว่า Google ก็คืออีเมลอะไรแบบนี้เราก็เลือกตามที่เราถนัดเลยโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล็อกอินแบบง่ายมากนะครับไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วเราจะต้องทำอย่างไรต่อให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูที่เมนูด้านล่างนะครับนี่มันจะมีคำว่าไถ่ถอนประวัติคะแนนศูนย์โบนัสมาดูเมนูที่ 4 ตรงนี้ครับที่มันจะเป็นรูปกล่องของขวัญนะจะมีรูปบวกแล้วก็ 8,000 อยู่นะครับมันคือเมนูใส่รหัสเชิญนั่นเองเมื่อเราใส่รหัสเชิญแตะเข้าไปเลยนะครับเมื่อเราใส่รหัสเชิญของเพื่อนเนี่ยเราจะได้นี่ครับนี่ 30,000 คะแนนโดยการป้อนรหัสเชิญของเพื่อนนะครับ ท่านผู้ชมสามารถป้อนรหัสเชิญของผมที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับ 30,000 คะแนนนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชมสนับสนุนผมมานะครับผมได้เงินผมก็นำมาแจกในทุกๆคลิปแบบนี้แน่นอนนะครับหรือท่านผู้ชมนะครับจะใส่โค้ดของใครก็ได้ผมไม่ได้บังคับเด้อหลังจากนั้นนะครับผมเรามาดูเพื่อนทั้งหมดตรงนี้ก็คือถ้าใครใส่โค้ดเราเนี่ยเขาก็จะเป็นเพื่อนนะครับก็จะเป็น list รายชื่อมาอยู่ในเพื่อนทั้งหมดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีประวัติการอ่านแล้วก็มีรีวิวหนังสือของฉันนะครับอย่างที่บอกไปท่านผู้ชมเราสามารถเป็นนักเขียนของเราเองได้นะครับนี่อันนี้ก็แบบรีวิวหนังสือของฉันก็คือใครที่อ่านนวนิยายของเราอะไรแบบนี้นะฮะเขารีวิวมาเราก็ดูตรงนี้ได้นั่นเองส่วนเมนูตรงนี้ครับการเป็นนักเขียนเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับนี่นะครับ loading นี่ท่านผู้ชม มีแบบว่าให้ดังให้รวยด้วยนะครับนี่คุณเป็นนักเขียนหรือคุณต้องการที่จะเป็นนักเขียนได้นะครับเวลาแสดงความสามารถของคุณมาถึงแล้ว novelah นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณอะไรแบบนี้เลยนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับการเปิดรับงานเขียนของคุณสูงนะครับทำงานได้ทุกที่บวกทุกเวลาเลยรับรางวัลมากมายนะครับใครเนี่ยจะส่งแบบเป็นเรซูเม่นะครับกับผลงานนะครับตัวอย่างได้ที่นี่เลยมี WhatsApp นะครับเป็นอันนี้ก็ไปดูเอาเนาะ ทีนี้ครับท่านผู้ชมเราไปกันต่อที่เมนูหาเงิน ไปที่เมนูหาเงินกันเลยดีกว่านั่นก็คือเมืองแห่งหนังสือด้านล่างครับเมนูแรกเลยเมนูแรกด้านซ้ายล่างเลยนะครับ เราเข้ามาตรงนี้แล้วถ้าท่านผู้ชมนะครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนให้ดูก่อนนะนี่นะครับมีโอ้โหหนังสือใหม่วางแผงด้วยนะครับมีรายการยอดนิยมด้วยอุ้ยดูครับมีการอ่านไปทั้งหมด 500,000 กว่าครั้งอูดบอกเลยนะว่า แอปนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ดีมากๆเลยนะครับและท่านผู้ชมครับ ผมบอกก่อนว่าหลักการทำเงินของแอปพลิเคชันนี้มันคล้ายๆกับแอปพลิเคชันอ่านข่าวท่านผู้ชมรู้จักแอปพลิเคชันอ่านข่าวกันไหมครับถ้าท่านผู้ชมไม่รู้จักเนี่ยสามารถไปดูในช่องผมได้นะครับอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่สามารถหารายได้ได้จริงๆนะอันนี้จะบอกเลยผมกล้าพูดเลยนะครับว่ามันสามารถหารายได้ได้จริงๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปแอปพลิเคชันพวกนี้มันเป็นแอปฟรีดังนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมแต้มเก็บคะแนนไปนิดนึงแต่มันมีแอปพลิเคชันแบบนี้ออกมาแบบอุ้ยเป็น10 10แอปอะครับดังนั้นถ้าเราทำพร้อมๆกันแล้วเราถอนพร้อมๆกัน อย่างนี้เลยนะถอนแบบปึ้มๆเลยนะอันนี้ผมพูดเลยนะครับมาถึงการหลักการทำเงินก็ง่ายๆเลยผมก็ต้องเลือกมา1อานิยายนะครับสมมุติว่า ผมเอานี้ดีกว่าอันแรกเลยรักในชนชั้นผู้มั่งคั่งโอ้โหฟังแล้วเหมือนโรมิโอแอนด์จูเลียตนะครับเรากดเข้าไปปุ๊บ นี่รักในชนชั้นหมู่มั่งคั่งนะครับทีนี้นะครับเขาก็จะมีนี่ด้านล่างนะครับเข้าร่วมชั้นหนังสือหรือเริ่มอ่านเราก็กดเริ่มอ่านเลยนะครับทีนี้เขาก็จะแนะนำว่าให้เลื่อนอ่านนะครับหรือคลิกดูที่เมนูนี้ครับเลื่อนอ่านนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตขวาบนเห็นยังขวาบนมันจะมีเหรียญนะครับแล้วก็จะเป็นสีส้มๆหมุนๆอยู่นะครับเอาตรงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบแอปพลิเคชันนี้มากกว่าแอปอ่านข่าวนะเพราะหนึ่งคือมันเป็นนิยายแล้วเราสามารถแบบหาเวลาว่างมานั่งอ่านเนี่ยเนี่ยคุณครับเนื่องจากเราต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณจะร่วมมืออย่างไรอันนี้เนี่ยเราได้มา98คะแนนแล้วนะคือเอาจริงๆเนี่ยเราเลื่อนๆไปเนี่ยเราแค่อ่านไปเนี่ยมันก็หมุนๆแล้วมันก็ได้แต้ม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 มันก็ทำเงินไปแบบนี้แหละครับทีนี้มากันต่อเลยไปด้านเมนูด้านซ้ายบนท่านผู้ชมจะเห็นนะด้านซ้ายบนนะครับหน้าจอจะมีติ๊กถูกตรงนี้เรากดเข้าไปนะครับ นี่เข้าไปนะครับมันคือศูนย์โบนัสครับท่านผู้ชมคือเราสามารถมารับคะแนนฟรีนะครับในการล็อกอินอย่างเนี้ยเช็คอินเพื่อรับคะแนนนะครับวันแรกเราได้250เหรียญนะครับจนวันที่7เนี่ยเราจะได้ 1,200 เหรียญอะไรแบบนี้มันจะมีโบนัสด้วยท่านผู้ชมนี่โบนัสสูงสุดคือ15ล้านคะแนนเลยนะโอ้โหจะบอกให้ โบนัสรายวันครับนี่มีนี่ลองโบนัสเกมฟรีด้วยรวมถึงวงล้อนำโชคนะครับนี่ลองกดรับเลยดูซินี่มันจะมีวงล้อนำโชคนะครับผม เราก็สามารถกดหมุนแบบนี้ได้เรามีทั้งหมดเนี่ย10 หมุนอยู่นะครับตอนแรกนะอันนี้ผมได้มา10หมุนได้มา200เหรียญละรวบรวมทันทีผมก็จะหมุนอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับโอเคได้อะไรมันจะมีกล่องของขวัญด้วยอีก3กล่องนะครับโอเคเราได้อีก200เหรียญนะครับแค่นี้เองท่านผู้ชมนะครับแล้วก็กดออกไปนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้ท่านผู้ชมครับมาดูเมนูต่อไปคำว่าคำเชิญคำเชิญตรงนี้ก็คือเชิญเพื่อนนั่นแหละมาต่อที่เมนูนี้เมนูที่3โปรดทราบตรงนี้นะครับก็คือชั้นวางหนังสือนะครับก็คือกดเข้าไปบวกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกนวนิยายของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในคลังหนังสือของเราได้สมมุติว่าผมอยากอ่านเรื่องนี้อีกอะแต่แบบเฮ้ยกลัวหาไม่เจอนะผมก็กดเข้าร่วมชั้นหนังสือไปนะครับมันก็จะบอกว่าถูกเพิ่มลงในชั้นวางหนังสือเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูที่โปรดทราบครับมาแล้วท่านผู้ชมนะครับรักในชนชั้นมั่งคั่งมาแล้วนะฮะมากันต่อที่ถอนนะครับตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่831คะแนนละ วิธีการถอนไปดูนี่ครับมันจะมีเมนูคำว่าถ่ายถอนอยู่ท่านผู้ชมไปกดเมื่อเราเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมนี่มาแล้วครับมีวิธีการถอนอยู่2แบบเอาละถูกใจสายฟรีแน่นอนเพราะมันมี True Money Wallet เรามาเล็งที่ True Money Wallet อย่างแรกเลย ท่านผู้ชมครับมีการถอนแบบ True Money Wallet ด้วยซึ่งผมบอกเลยนะว่าโดนใจหลายๆคนมากผมกล้าพูดเลยว่ามันโดนใจหลายๆท่านแน่นอนนะครับคะแนนขั้นต่ำคือ2,500,000 คะแนนเราจะแลกได้100 บาท5ล้านคะแนนเราจะแลกได้200 บาทและ10ล้านเราจะแลกได้400 บาทนะครับท่านผู้ชมบอกโอ้ my gosh ท่านผู้ชมอาจจะตกใจว่าทำไมมันใช้คะแนนเยอะขนาดนี้ล่ะอ่านทีนึงเนี่ยมันก็ได้อยู่นิดเดียวอย่างที่ผมบอกไปครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นแอปสายฟรีดังนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นสักนิดนึงแต่ถามว่าไอ้ 2.5 ล้านคะแนนไอ้5ล้านคะแนนเนี่ยมันเก็บยากไหมผมพูดเลยนะว่าถ้าเป็นสายฟรีจริงๆถ้าแบบเรานั่งเล่นนั่งอ่านนั่งอะไรไปเรื่อยๆผมว่ามันเพลินนะครับแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ได้นานมากเพราะสำหรับผมเองผมเล่นเนี่ยไม่ได้นานนะก็คือเล่นมาเรื่อยๆเข้ามาทุกๆวันอ่านหน่อยเวลาว่างแล้วก็มานั่งอ่านนะครับก็แบบว่าชิลๆดีนะครับผมแบบนี้เลยนะครับแล้วทำไปพร้อมๆกัน 5-10 อัพผมแนะนำนะ5แอปอะไรเนี่ย5-10 แอป5-10 แอปพร้อมๆกันเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าถ้าจะทำสายฟรีจริงๆอย่าทำแอปเดียวณตอนนั้นให้แนะนำว่าทำหลายๆแอปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเราทำหลายๆแอปพร้อมๆกันเวลาเราถอนตุ้มเดียวเนี่ยมันจะได้เยอะเข้าใจเปล่ามันจะได้เยอะนะครับจริงๆอันนี้ผมจริงๆเลยนะประมาณนี้เลย โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการมารีวิวแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมว่าแอปพลิเคชันเนี้ยมันดีไหมแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันน่าเล่นน่าลองขนาดไหนก็ลองมาคอมเมนต์ดูได้คลิปเลยนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เรามีแจกอยู่แล้วเราลงคลิปทุกวันวันไหนคลิปเรามีลงเนี่ยเราก็จะแจกในคลิปนั้นอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดลงคลิปเนี่ยเราก็จะแจกกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เราก็มีอั่งเปามาแจกให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับวิธีการแจกอั่งเปาของเรานะเมื่อเราลงคลิปลงไปแล้วนะครับหลังจากลงคลิป10 นาทีเนี่ยลิงก์อั่งเปาจะลงไปอยู่ที่นี่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับอย่างเช่นผมลงคลิปนี้ในเวลา 18:45 นาทีลิงก์อั่งเปาก็จะมาในเวลาไหนอีก10 นาทีบวกไป 18:55 นาทีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเข้ามาดูแอปพลิเคชันแบบชิวๆไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวลิงก์อั่งเปาก็จะมาเองอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็หวังว่าคลิปวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่ด้วยนะครับผมแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอไปก่อน see you ทุกคลิปจุ๊บจุ๊บว้าว้าบายบายรักคนดูที่น่ารักของผมนะจุ๊บจุ๊บว้าบายบายสวัสดีครับบายบายนะบายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย